เหตุผลในการตัดสินใจฟ้องหย่าคู่สมรสเนี่ย บางทีแล้วนะครับการหย่าเนี่ยหรือชีวิตคู่เนี่ยมันเป็นส่วนที่ทั้งต้องใช้ทั้งเหตุผลและอารมณ์ประกอบกันตอนนี้ถ้าท่านยังตัดสินใจไม่ถูกนะครับว่าท่านเนี่ยจะฟ้องหย่าไหม ในการฟ้องหย่าเนี่ยจะต้องมีข้อคิดหรือแง่คิดด้านใดบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับทนายกฤษดาจะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ทีมงานทนายกฤษดานะครับจะพามาพบกับหัวข้อที่ว่าเหตุผลนะครับในการตัดสินใจนะครับฟ้องหย่าคู่สมรสเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงด้านอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ปกติแล้วนะครับการฟ้องหย่าเนี่ยเป็นการที่คู่สมรสเนี่ยตัดสินใจที่จะฟ้องร้องนะครับแต่เหตุผลที่จะนำมาฟ้องร้องหรือข้อคิดที่จะต้องนำมาคิดเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นเรื่องอะไรบ้างที่ว่าเหมือนกับเช็คลิสต์ว่าถ้าท่านถูกกระทำอย่างนี้นะครับถ้าท่านมีปัญหาด้านนี้ทนายแนะนำให้ยื่นฟ้องนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นจุดตัดสินใจเล็กๆที่อาจจะทำให้ท่านเนี่ยช่วย หรือเป็นแง่คิดได้ดีขึ้นนะครับว่าหากท่านจะดำเนินคดีฟ้องหย่าแล้วเนี่ยท่านคิดรอบคอบไหมดำเนินกระบวนการครบถ้วนไหมนะครับซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับเราไปดูกันนะครับ ปกติแล้วนะครับ เหตุผลที่ท่านจะตัดสินใจฟ้องหย่าได้เนี่ยท่านจะต้องมีเหตุหย่าก่อนนะครับเหตุหย่าอาทิเช่นเขามีชู้นะครับเขานอกใจเขาทำร้ายร่างกายเขาละทิ้งนะครับหรือว่าเขาทิ้งร้างหรือว่าสมัครใจแยกกันอยู่เกินกว่า3ปีนะครับประพฤติชั่วนะครับหรือว่าถูกกระทำทารุณกรรมใดๆก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันเป็นการกระทำที่เข้าเหตุแห่งการฟ้องหย่าได้เนี่ยทนายกฤษดาแนะนำว่าให้ใช้กระบวนการดังกล่าวเนี่ยไปหย่าซะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการหย่าในประเทศไทยนะครับซึ่ง มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นการฟ้องร้องคดีในเสมอไปนะครับการสิ้นสุดลงของการสมรสหรือการหย่าเนี่ยมันจะแบ่งออกด้วยกัน3วิธีก็คือ1ถึงแก่ความตายอันนี้ก็คือการสมรสก็จะสิ้นสุดลงอยู่แล้ว2นะครับก็คือ คู่สมรสตกลงที่จะสมัครใจหย่านะครับก็ไปเซ็นสัญญาไปตกลงกันที่สำนักงานเขตนะครับ3ก็คือการหย่าโดยคำพิพากษาของศาลซึ่งณที่นี้ เรากำลังพูดถึงว่าการหย่าโดยคำพิพากษาของศาลเนี่ยถ้าท่านจะ มีเช็คลิสต์ให้คิดว่าท่านจะฟ้องหย่าไหมทนายกฤษดาก็จะแนะนำมาสู่เรื่องนี้ว่าถ้าหากท่านนะครับถูกกระทำการใดๆก็แล้วแต่เข้าเหตุหย่าตามกฎหมายไม่ว่าจะทิ้งร้างทำร้ายแยกกันอยู่นะครับหรือถูกกระทำความผิดอาญาฐานใดฐานหนึ่งก็แล้วแต่เนี่ย เหตุผลตรงนี้เราก็จะนำไปสู่กระบวนการฟ้องหย่าซึ่งเมื่อท่านคิดแล้วว่าท่านมีเหตุหย่าเนี่ยท่านก็ควรจะฟ้องหย่านะครับตอนนี้เราจะไปดูกันต่อนะครับว่า เขาจะคิดเรื่องอะไรกันต่อนะครับ บางคดีนะครับยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะมีผลกระทบต่อตัวบุตรผู้เยาว์ไหมจะมีผลกระทบต่อบ้านต่อทรัพย์สินไหมซึ่งหากดูแล้วเนี่ยว่าการดูแลบุตรและสิทธิการดูแลบุตรหรือสวัสดิภาพของบุตรเนี่ยมันจะได้รับผลกระทบเนี่ยทนายกฤษดาก็แนะนำว่าควรที่จะตัดสินใจฟ้องหย่านะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาดูว่าปกติแล้วนะครับคู่สมรสเนี่ยมันเป็นปกติธรรมดาที่จะต้องมีทั้งทรัพย์สินและหนี้สินนะครับตอนนี้ หากถ้ามีการแบ่งกันลงตัวนะครับการดำเนินคดีมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าหาก จะไม่รับผิดชอบเลยนะครับค่าเลี้ยงดูไม่รับผิดชอบเลยหนี้สินไม่รับผิดชอบเลยแต่ทรัพย์สินจะเอาตรงเนี้ยบางทีนะครับการตัดสินใจฟ้องหย่าเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุผลที่ให้ความยุติธรรมได้ดีกว่านะครับผม เสร็จแล้วไม่ว่าจะ ดำเนินการยังไงก็แล้วแต่นะครับปกติแล้วเนี่ยคดีครอบครัวนะครับ ศาลและกฎหมายและวิธีการพิจารณาเนี่ยเขาจะมักจะแนะนำให้คู่กรณีนะครับในการประนีประนอมการปรึกษากันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามความพอใจของทั้งสองฝ่าย นะครับซึ่งหากท่านเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะฟ้องหย่าดีหรือไม่นะครับทนายกฤษดาก็ลองให้กลับไป checklist ดูว่า 3-4 เหตุผลที่ทนายให้ไปเนี่ยมันเป็นเหตุเพียงพอไหมที่จะฟ้องหย่านะครับได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ